เอ่อเดี๋ยวยูจะขอแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณหมอชาวชาวนะคะ ได้เสียชีวิตค่ะ ในวันที่หกนะคะ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ สาเหตุของการเสียชีวิตก็คือ การกินยาเกินขนาดค่ะ โดยที่หมอชาวกินยากล่อมประสาทเกินขนาดนะคะ ทำให้หัวใจเขาล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
อันนี้เป็นหมอเชาจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าเชาเป็นหมอที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ที่ดีเป็นน้องที่ดีของทุกคน ทุกคนที่รู้จักเชารู้เสมอว่าเชาจิตใจดีเข้มแข็งเอ้ยอันนี้หยิบมีดประจำตัวเชามาให้หน่อย
ครับผม นี่ครับ
สู่สุคติน้องชายกาแล็กซี่คือครอบครัวเสมอเว้ยตอนนี้